ข้าชอบเจ้าที่จิตใจไม่ใช่ภายนอก เหมือนท่องบทเลย
เพราะฉะนั้นเจ้าต้องไปบอกพ่อเจ้า ว่าท่านเลือกข้าแล้วก็โยนพวงมาลัยมา
ยังไงลูก
ข้าเลือกเจ้า
เออเอาเฮ้ย ทำไมเขาให้กันง่ายจังอะ
ไม่ต้องไปยุ่งปล่อยเขาเล่นกันสองคนไป
ท่านหอย ไม่ใช่ของเล่น
ตายหาแล้ว
อุ๊ยพูดไม่ได้ข้าอย่าพูดคำหยาบข้าไม่ชอบ
อ๋อ โอ้โห
นี่ ถ้าไม่ชอบคำหยาบอะตั้งแต่ตอนซ้อมแล้วล่ะ
นี่มันเรื่องมากจริงด้วย สรุปแล้วข้าพเจ้า ได้พวงมาลัยจากองค์หญิงนะเพคะ
ทั้งสองคน
ยิงเล็ก ยิงเล็กของพ่อ ยิงเล็กเลือกเขาหรือ โอ้โห